สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นอยู่กับกับเพื่อนนะฮะ ชื่อว่าบรรนะ เล่นกับเพื่อน นะฮะ เดี๋ยวเปิดไมค์ด้วยนะ ไมค์ด้วย เปิด เปิดไมค์ด้วย เรา เปิดไมค์ด้วยเรา ที่นี่สถานี เอ่อ ล่มหุกนะฮะ เพื่อนบอก ใช้อะไร อ่านไม่ออก นะฮะ อ่าเขาอัปเดตมาใหม่นะฮะ มีสถานี โอ้โห อัปเดตเยอะมากเลยฮะ เริ่มกลายเป็นเมือง เดี๋ยว มาช่วยกันสร้าง อ่า เมืองดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพิมพ์บอกกัน อ่า เพื่อนบอกจะ ผมเอา อาร์ เอช เอ็น มาจำลอง ที เอช เอ็น นะฮะ โอเค มาดูกันนะฮะ ว่า มันจะ อะไรวะ ลืม ลืมคำพูดแล้ว อ่า นี่นะฮะ ฮัลโหล ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห อืม นะฮะ สวัสดี เดี๋ยว เดี๋ยวเราช่วย ฮ่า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  ก็คือ เอ่อ เพื่อนผมสร้างนะฮะ ไม่ได้อัปเดตใดๆนะฮะ แต่มีจุดตัดด้วย โอ้โห อุ้ย มัน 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 มันจะเริ่มเป็นเมืองแล้วฮะ เดี๋ยวมาทำ สร้างเมืองดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมเป็นฝ่ายพอขอรอนะครับ อ่า โอเค ได้เลย นี่ไง นี่นี่ อ่ะ นี่ฮะ บอกเลยนะ บอกเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนตอบว่ายังไง ฮะ อะไรนะ เอ่อถึงผมมี หน้าที่ขับรถไฟอ๋อ ซึ่งผมมีหน้าที่ขับ ที่ขับรถไฟ โอ้ นะฮะ ผมอะไรอะ เดี๋ยว อ่ะนะครับอ่ะโอเคดูนะ อ่ะดูที่เขาพูดนะ ดูที่เขาพิมพ์นะ นะคนดู อืม นะ ดูดูเขาพิมพ์นะ อย่าเพิ่งเอ่อไปดูอันอื่นละ อยู่ชั้นป ห้าแล้วครับ อ่าผมก็อยู่ป ห้าเหมือนกันนะฮะ ก็คือจะมาช่วยกันสร้างเมืองนะแต่ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัว อ่ะโอเคนะ ผม อะไรอ่ะ ผมอะไรอ่ะ อ่าไม่เป็นไรนะคะทุกคน อ่าอ่านให้มันแบบเข้าใจนะ ผมคืออ่าผมคืออ่ะโอเค เดี๋ยวมารีวิวต่อนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวมารีวิวต่อนะครับ ค่ะ อะไรอ่ะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์บอกว่า เอ แนะนำเร็วๆนะเดี๋ยวมัน จะหมดเวลาถ่าย เดี๋ยวแนะนำเร็วๆนะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาถ่าย นะ อ้าวเพื่อนหายไปไหน เดี๋ยวดูก่อนนะ อ้าวเพื่อนหาย เดี๋ยวผมมารีวิวต่อนะครับ มารีวิวิ อ่ะโอเคนะก็คือเขาอัปเดตมาใหม่นะฮะ แต่เนี้ย เพื่อนผมสร้าง อือหือดีมากเลยอะ ทุกคนดีมาก อันนี้เขามีเพลงด้วยนะ โอ้ นี่ มี ทางลัดทางลัดผ่านฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห มัน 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 มันเกินไปไหมอ่ะ โอ้โห แทนที่จะเอาวันเนี้ยมาวางตรงนี้ ก็คือจริงๆอ่ะ เอา เอาวันเนี้ยมาวางนี้ แล้วก็อะไรอ่ะ เออ พูดมั่วแล้ว มั่วแล้ว มั่วแล้ว อ่ะ นะฮะ อันขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ